ชีวิตของในทางโลกเนี่ยเขาสอนให้เกิดการสะสม ไม่ได้บอกว่าการมีเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเราต้องแยกกันระหว่างการมีกับจิตที่เข้าไปยึดในสิ่งที่มีสองสิ่งนี้ไม่เหมือนกัน คุณมีสิ่งต่างๆได้แต่ควรมีแบบไม่ยึดมั่นถือมั่น คือวัตถุบุคคลชื่อเสียง ลาภยศสักการะต่างๆ ความเห็นชอบของผู้คนในสังคมต่างๆมันมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวเป็นปกติ วันนี้มันมั่นคงแต่ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้มันจะ เป็นเช่นนี้นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกคนในชีวิตเราเนี่ยเราต้องการสิ่งเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทย นะครับชาวต่างชาติคนจีนคนญี่ปุ่น คนประเทศอังกฤษ ใครก็ตามแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องการนี่คือความสุขถูกไหมครับ ไม่ว่าเราจะร่ำเรียนหนังสือมากี่ปีนะครับ ต้องการมีครอบครัวหรือว่าต้องการมีสุขภาพที่ดี ต้องการมีคนรักคนดูแลก็เพื่อความสุข ที่จริงแล้วทั้งหมดในชีวิตเราเนี่ยครับแม้แต่การมา ฟังธรรมการปฏิบัติธรรมทุกๆอย่างทุกย่างก้าว เรานั่งอยู่แล้วเราก็เมื่อยแล้วเราก็ลุกขึ้น ก็เพื่อไม่ต้องการความทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นปณิธานที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ผมคิดว่ารวมไปถึงเผ่าพันธุ์อื่นๆด้วยซ้ำนะครับ แม้แต่สิงสาราสัตว์หรือแม้แต่ เทวดา ใครก็ตามแต่นะครับทุกคนล้วนต้องการความสุขเกลียดกลัวความทุกข์นะครับ ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะหนี ความทุกข์ไปให้พ้น แต่ทีเนี้ยเวลาที่เราพูดกันถึงความสุขเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ เราทำกันมานานแล้วแต่ว่ามันก็เจอบ้างไม่เจอบ้าง บางครั้งมันก็อยู่ได้สักพักหนึ่ง แล้วมันก็หายไปนะครับเนื่องด้วยว่าชีวิตเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราแสวงหาความสุขจากสิ่งที่มันอยู่ข้างนอกจากปัจจัยภายนอกจำไว้ดีๆนะครับ เราแสวงหาความสุขจากบุคคลบ้าง หมายความว่าเราคาดหวังกับคนคนหนึ่ง ว่าเขาต้องดีกับเราเขาอาจจะ เป็นเช่นนี้ตลอดไปเขาน่าจะชอบเรา เขาน่าจะเข้าใจเรา แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือไม่เราแสวงหาสิ่งที่มันเป็นวัตถุ เราคิดว่าถ้าเรามีวัตถุมากๆแล้วมันจะมีความสุขซึ่งมันก็เป็นความจริงส่วนหนึ่ง แต่วัตถุมันก็เนื่องด้วยความเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน บุคคลเนี่ยมันก็เนื่องด้วยความเปลี่ยนแปลง ต่อให้คุณมีชีวิตคู่ที่ดีวันหนึ่งมันก็ต้องตายจากกัน นะครับมันก็ไปสูญเสียตรงนั้นมันก็มีความเศร้าอยู่ในตรงนั้น ต่อให้คุณมีลูกที่ดีแต่ว่า ถึงท้ายที่สุดแล้วก็รักษาไว้ไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วก็ต้อง ต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวบุคคลให้ทุกท่านในที่นี้นะครับ ย้ำให้มั่นใจกับตนเองว่ามันจะไม่มีบุคคลคนใดเด็ดขาดในโลกใบนี้ที่มันเป็นที่พึ่งของคุณได้ แม้ว่าเขาจะเป็นคนดีที่ประเสริฐมากๆแล้วก็รักคุณมากๆก็ตามแต่ เขาไม่มีวันที่จะทำทุกอย่างได้ถูกใจคุณ มากไปกว่านั้นคุณไม่มีทางที่จะอยู่กับเขาตลอดนิรันดร์กาล เพราะฉะนั้นบุคคลเป็นที่ที่คุณจะฝาก ความสุขไว้ไม่ได้ มันจะได้ชั่วประเดี๋ยวประดาวนะครับอย่างมากก็คือจนวันสุดท้ายของชีวิตแล้วถ้าคุณผูกพันกับเขามากๆเนี่ย จิตเข้าไปผูกมากๆวันสุดท้ายของชีวิตนั่นนะเป็นวันที่คุณรู้สึก รู้สึกเศร้าหมองหรือแม้แต่วัตถุ ทีนี้มาดูวัตถุนะครับวัตถุต่างๆก็เนื่องด้วยความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีของอะไรที่มันไม่พัง ไม่มีของอะไรที่มันไม่เสื่อม หรือแม้แต่มันไม่เสื่อมนะครับแต่คุณผูกจิตใจไว้กับสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็สร้างความลำบากให้คุณ เช่นถ้าวันนี้ผมยกปราสาทหลังใหญ่ๆให้คุณเนี่ย สมมติว่าปราสาทหลังนี้อยู่ที่ นครศรีธรรมราช แทนที่ชีวิตคุณจะเป็นอิสระคุณก็ต้องเที่ยวมาเที่ยวไปถูกไหมครับ แต่ว่าในบัญชีในทรัพย์สินเนี่ยมันดูว่ามันมีเยอะแต่จิตคุณก็เข้าไปผูกเหมือนกัน ทีนี้บางท่านก็บอกว่าอ้าวงั้นเรามีสิ่งต่างๆโดยที่ เราไม่ยึดโยงเราไม่ครอบครองนะครับแต่เอาเข้าจริงมันมันเป็นไปได้ยาก คุณลองสังเกตดูข่าวคราวทุกวันนี้มีข่าวน้ำท่วมถูกไหมครับมีข่าวแผ่นดินไหว มีข่าว บางที่ประสบอัคคีภัยอย่างเงี้ย เวลาเราดูข่าวสังเกตไหมครับว่าถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเห็นใจสงสารเขาแต่เราไม่ค่อยมีความทุกข์เท่าไหร่ เนื่องด้วยสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ของของเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นของของเราแล้วมันพังขึ้นมา มันเสื่อมขึ้นมาอันนี้นำมาซึ่งความทุกข์ ทีนี้เราไปดูในทางโลกเนี่ยเวลาเราจะมีความสุขถูกไหมครับเรามีความสุขผ่านการครอบครอง เช่นในยุคสมัยนี้เนี่ยเราสะสมแล้วเราเรียกการสะสมว่าการนำมาซึ่งความสุข บางคนอาจจะสะสมนาฬิกาบางคนสะสมกระเป๋าบางคนสะสมพระเครื่อง บางคนสะสมต้นไม้นะครับบางคนสะสม ของเก่าหรือบางคนสะสมสแตมป์บางคนสะสมก้อนหิน แล้วแต่ที่เราจะสะสมเราเรียกสิ่งนี้ว่านำมาซึ่งความสุข แต่จริงๆในทางธรรมนี่ไม่ได้นำมาซึ่งความสุขนะครับ สิ่งนี้นำมาซึ่งภาระ ที่จริงแล้วสะสมอะไรต่างๆก็ตามแต่เนี่ยนะครับ มันเท่ากับว่าเอาใจเราเข้าไปผูก เพราะฉะนั้นเงื่อนไขชีวิตเนี่ยครับให้ทุกท่านดูได้เลยว่ายิ่งท่านผูกปมไว้กับสิ่งต่างๆมากเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งมีความทุกข์ ได้ง่ายเท่านั้นช่องทางที่มันจะเกิดความทุกข์อ่ะมันจะง่ายเท่านั้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัตถุบุคคลนะครับหรือแม้แต่ชื่อเสียง บางคนก็ฝากความสุขไว้กับชื่อเสียง บางคนก็ต้องการการยอมรับนับถือจากผู้อื่น ซึ่งสิ่งนี้เวลาเราจะมีความสุขสมมติว่าคนคนหนึ่งเขาต้องการการยอมรับจากผู้อื่น ถ้าเขาจะมีความสุขเขาก็ต้องไปถามคนอื่น ว่าเนี่ยจะอนุญาตให้เขามีความสุขได้ไหม ถ้าคนอื่นไม่ชอบเขามันก็เกิดความทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วชีวิตเราเนี่ยยิ่งเป็นอิสระมากเท่าไหร่ หนทางของความสุขเนี่ยมันก็จะเพิ่มพูนมากเท่านั้นแต่ทีนี้ชีวิตตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยครับชีวิตของในทางโลกเนี่ยเขาสอนให้เกิดการสะสม ไม่ได้บอกว่าการมีเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเราต้องแยกกันระหว่างการมีกับจิตที่เข้าไปยึดในสิ่งที่มีสองสิ่งนี้ไม่เหมือนกัน คุณมีสิ่งต่างๆได้แต่ควรมีแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นเพราะอะไรเพราะสิ่งต่างๆเนี่ยอยู่ในสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมมันอยู่ในเงื่อนไขของสัจธรรม คือวัตถุบุคคลชื่อเสียง ลาภยศสักการะต่างๆ ความเห็นชอบของผู้คนในสังคมต่างๆมันมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวเป็นปกติวันนี้มันมั่นคงแต่ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้มันจะ เป็นเช่นนี้นะครับเดี๋ยวมันก็แสดงอาการเสื่อมไปเรื่อยๆแม้แต่ร่างกายของเราเนี่ยคุณลองสังเกตดูสมมุติว่าในวัยหนุ่มสาว เราเป็นหนุ่มสาวที่หน้าตาดีมากๆนะครับ กับอีกคนนึงเป็นหนุ่มสาวที่หน้าตาธรรมดาธรรมดา เมื่อไหร่ก็ตามที่หน้าตามันเปลี่ยนไป ถึงวัยเสื่อมชราไป คนที่เคยเป็นหนุ่มสาวหน้าตาดีก็มักจะมีแนวโน้มว่ารู้สึกไม่ดีมากกว่า เนื่องจากจิตเข้าไปยึดเข้าไปยึดความสวยความงามซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ครับมันเสื่อมเปลี่ยนไปเป็นปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ท่านจึงเน้นย้ำมากๆนะครับจริงๆแล้วธรรมะทั้งหมดเนี่ยมันรวมอยู่เหลือแค่คำคำเดียวคือ สิ่งต่างๆสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลมิควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น อันเนี้ยพระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้ว่า ยึดเนี่ยมันเท่ากับความทุกข์ถ้าใจเข้าไปยึดอะไรมันก็จะมีความทุกข์ตามมานะครับแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราจะพูดว่าให้เราวางสิ่งต่างๆมันเป็นไปได้ยากเพราะว่าชั่วชีวิตเราเนี่ยเราหาสิ่งต่างๆมาด้วยความยากลำบาก แต่ว่าณขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเนี้ยในชีวิตของเราทุกคนเนี่ยมันเหมือนกับว่านับถอยหลังนะครับ คุณต้องแกะสิ่งต่างๆให้มันได้ก่อนที่คุณจะทิ้งทุกอย่างไป